พี่กะจะว่ามันเป็นวันเกิดของท่านสจนวันหรือเราอ่ะจะหาของขวัญชิ้นไหนให้สจนวันดี พี่จะให้น้องๆทายเลยนะว่าจะเลือกของขวัญชิ้นไหนให้สจนัมเบอร์วันเดี๋ยวฝาโคโซ่ดีป่ะ
Okay.
เฮ้ย5เกียร์ทาเกงว่าโอ้เลยนะพี่บอกเลยนะเนี่ย5เกียร์คิตาโกะแล้ว เอ้ยไม่รับวะ ที่ ทายถูก แต่พี่ของขวัญน่ะพี่แจกแน่นอนน้องไม่ต้องกลัวมาตัวนี้พี่ test ไว้ประมาณ200กว่า G นะเว้ยน้อง1,000 เมตรอ่ะ โอเคครับน้องๆวันนี้ก็พบพี่วิตรามอินทรา360 องศาเหมือนเดิมครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ร้านพี่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ พี่กะจะว่ามันเป็นวันเกิดของท่านสจนวันหรือสุลต่านแห่งขอนแก่นนั่นเองนะครับน้องๆพี่ก็เลยคิดว่า เอ๊ พี่จะเตรียมอะไรไปเซอร์ไพรส์ท่านสจเขาดี พี่ก็คุณคิดอยู่นานนะหรือว่า พี่จะ test ม้าตัวนี้ไปหาขอนแก่นดี หรือจะให้ม้าตัวนี้เป็นของขวัญวันเกิดเขาดีน้องๆว่าโอเคไหมแต่พี่อ่ะได้เตรียมของขวัญเรียบร้อยแล้ว พี่เลยจะให้น้องๆอ่ะมาช่วยพี่ว่า เราอ่ะจะหาของขวัญชิ้นไหนให้สจเมื่อวันดี เดี๋ยวน้องๆอ่ะต้องมาช่วยพี่เลือกนะวันนี้วันที่11เดือน11 2021เป็นวันเกิดของเขานั่นเองนะครับ กว่าจะหาของขวัญได้ มันยากมากๆเลยน้องๆแล้วน้องๆมาช่วยพี่หาแล้วกัน นี่น้องๆพี่เตรียมของขวัญไว้สำหรับสจขอนแก่นนะครับ พี่จะให้น้องๆทายเลยนะว่า พี่อ่ะ จะเลือกของขวัญชิ้นไหนให้สจนัมเบอร์วันเดี๋ยวพี่ถอดแว่นก่อน เดี๋ยวเขาจะหาว่าพี่ act กันอีก พี่ไม่ได้ act เผอิญพี่หล่ออยู่แล้ว น้องๆว่าไหม นี่ครับน้องๆน้องๆดูเลยนะครับว่าของขวัญชิ้นไหน ที่พี่สมควรจะให้สจนัมเบอร์วัน ดูดิ นี่อันนี้เป็น ท่อ โอเวอร์หรือว่าเราจะให้ท่อโอเวอร์ ไปให้สจนัมเบอร์วันใส่เจ้าลิงเท่าดี น้องๆว่ามันเหมาะไหม คิดว่าไม่เหมาะว่ะ หรือว่าจะเป็น โช้คหลังแกสซี่ตัวนี้สูง320ไปใส่ อีเขียวอีเขียวก็มีแล้วนี่หว่าเธอ รองเท้า แดด R11 พี่ว่าก็ไม่ได้อีกอ่ะ เพราะส่วนมากเขาจะใส่แต่รองเท้าหูคีบแบบนี้ไง ไม่ได้ เฮ้ย นี่เลย ฝาโคโซ่ดีป่ะ เฮ้ย แต่พี่ว่ามันก็ไม่คืออีกอ่ะฝาโคโซ่เขาอีเขียวเขาก็ใส่ฝาโคโซ่แล้วลิงเข้าก็ฝาโคโซ่แล้วก็แถมเคสโฟมอีกถ้าเราฝาโคโซ่ลำเดิมให้เขาเขาคงไม่อยากได้ นี่ไงเราของไทยเลยดีกว่า5เกียร์พาเกงว่าน้องๆว่าโอเคปะ ไม่ถูกอ่ะ อะไรดีอ่ะ อันนี้ก็อุ้ยหนักนะเนี่ย ให้น้องๆดูข้างในก่อน เฮ้ยนี่ของใหม่เนี่ยน้องๆนี่มัน ดูแค่นี้ก่อนดูแค่นี้ก่อน พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อันนี้มัน5เกียร์คิตาโกะเลยนะพี่บอกเลยนะเนี่ย5เกียร์คิตาโกะนะครับน้องๆใส่ลิงได้ใส่มังใส่ลิงได้ใส่เวฟก็ได้แต่ต้องเป็นคันมือน้องๆนะนี่นะ หรือเจ้าชิ้นใหญ่เจ้าชิ้นใหญ่เป็นไง โชว์ว่า3จุด แกนดำแต่พี่ไม่เปิดให้ดูหรอก เดี๋ยวเขารู้หมด รองเท้าไนกี้เหรอ ก็คืออ่ะเฮ้ย โหเธอ กล่องนี้มัน โมเด็มเลยนะ มันแพงมากเลยนะเนี่ย นี่มันของแท้เนี่ยเธอ มันไม่ใช่ของปลอมนะเนี่ย แค่น้องๆดูดิเนี่ยครับเนี่ยคืออันนี้คือโฮเดมนะครับ แต่พี่ไม่บอกนะครับว่าข้างในมันคืออะไร คือเรา อยากจะเซอร์ไพรส์กันแล้วคือเราก็เลยให้กับน้องๆเลือกดูว่า เราสมควรจะให้ของขวัญชิ้นไหนกับเขาดี
Okay.
แล้วเราจะให้ของขวัญชิ้นไหนกับเขาดีอะ คิดไม่ออกเลย เดี๋ยวเรา น้องๆเดี๋ยวพี่ลองคอหาสจก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราไปอวยพรวันเกิดกันนิดนึงดูดิเขาเซอร์ไพรส์ป่ะ เรากำลังโทรหาสจนัมเบอร์วัน เขายังไม่รับสายเราเลย สงสัยกำลัง วุ่นวายกับการทำรถอยู่น้องๆอ๋อ ไม่รู้ว่าเขาสลบหรือเปล่าเมื่อวานเขาเพิ่งไปฉีดวัคซีนกันมา ป๋าเฟรมสจ เขาเพิ่งฉีดวัคซีนมาพี่คิดว่าเขาน่าจะยังไม่ตื่น เฮ้ยไม่รับวะ ไม่รับสายน้องๆแสดงว่าพี่ก็คิดว่าเขาคงจะ น็อกโดน วัคซีนเข้าไป ไข้แดกแน่ๆเลยพี่ว่าน้องๆนะ เดี๋ยวเราลอง ให้เขาโทรกลับมาดีกว่า เดี๋ยวเราโทรกลับมาเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงว่าเราอวยพรวันเกิดเขาแล้วกันโอเคครับ เอาแล้วครับน้องๆจากที่พี่พูดไปแล้วเมื่อกี้นะครับว่าพี่จะให้น้องๆอ่ะช่วยพี่เรียกว่าเราจะให้ของขวัญชิ้นไหนกับท่านสจก็ดี พี่อ่ะก็เลยมีเกมมาให้น้องๆเล่นเกมหนึ่ง พี่ก็เลยคิดว่าถ้าน้องๆคนไหนทายถูกนะ ในเนี้ย ว่าพี่ให้ของขวัญชิ้นไหนกับสจอ่ะ พี่มีของขวัญจะแจกให้น้องๆในคลิปนี้ใต้คอมเมนต์นี้นะ
Okay.
ว่าน้องคนไหนทายถูกเป็นคนแรก พี่มีของขวัญให้น้องแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวของขวัญน่ะ พี่อ่ะจะรีบจัดส่งด่วนให้สจ แล้วพอถึงสจเสร็จปุ๊บ พี่จะให้สจ เขาโทรคอลมาหาพี่ ว่าของขวัญที่ได้รับอ่ะ เป็นอะไร พอรู้แล้วเสร็จปุ๊บ แล้วพี่จะติดต่อกลับไปหาน้องคนดูที่ทายถูก และพี่ของขวัญน่ะพี่แจกแน่นอนน้องไม่ต้องกลัว พี่วิตรามอินทราคำไหนคำนั้นบอกไว้เลย ของขวัญน้องดูของขวัญให้ดีๆนะ ว่ามีอะไรบ้าง เอ้ย แต่พี่ว่านะพี่ส่งม้ามันไม่ดีด้วยวะ ม้าตัวนี้พี่เทสไว้ประมาณ200กว่าจีนะเว้ยน้อง1,000 เมตรอ่ะมันไม่ธรรมดานะเว้ยเปิดเขาเองนี่มันแบบออกตัวไม่เหมือนลิงลิงเลยว้าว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 โอ้ เหี้ยจังวะ เนี่ยที่ตัวเนี้ยแรงนะไม่พี่บอกไว้เลยก็ เนี่ยแหละครับประมาณนี้น้องๆสำหรับคลิปเนี้ย เราก็อยากจะอวยพรวันเกิดให้สจน้องวันเขาหน่อยแล้วก็ เขาก็อายุน่าจะอายุพี่ก็ประมาณ29วันที่11เดือน11ในนามผมช่างวิตรามอินทรา 360 องศาก็ขออวยพรให้สจนวันสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนา รวยแล้วก็รวยขึ้นไปอีก สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ผ่านพ้นไปในปีนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ต่อไปนี้ขอให้สุขภาพ แข็งแรงเฮงเฮงยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากน้องๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ทุกๆคลิปอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วน้องๆอยากให้พี่ ทำคลิปแนวไหน ก็ แสดงความคิดเห็นเข้ามา แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันและกัน พี่จะได้มีแรงบันดาลใจที่จะทำคลิปให้น้องๆดูต่อไปเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้พี่ก็ ไปแล้วครับสวัสดีครับ